สวัสดีค่ะ นางไหมไพ่ยิปซีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมยิปซี channel นะคะ ช่องแห่งการดูดวงทาง YouTube นะคะ วันนี้แม่หมอก็จะมาทำ random นะคะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบ Pick a deck Pick a card นะคะ เดี๋ยวแม่หมอว่างแล้วแม่หมอจะทำให้นะคะ รอก่อนนะคะ อืมใจเย็นๆนะคะ <laughs> ดู random ไปก่อนนะจ๊ะ random ในหัวข้อวันนี้แม่หมอจะทำใน <coughs> เรื่องของการล้วงใจ ล้วงลึกภายในจิตใจของคนอีโก้นะคะ คนที่ไม่กล้าบอก ไม่กล้าแสดงความรู้สึกอะไรต่างๆนะคะ อยากจะมาล้วงใจเขากัน ล้วงใจเขากัน ในบางท่านที่คบกันในเรื่องของความที่แบบว่า กล้าแสดงออกบอกรักกันอยู่แล้วนะคะ ก็จะมาล้วงใจเขาอีก ว่าข้างในลึกๆ จิตใจของเขา มีความรู้สึกอย่างไรกับคุณคุณคุณนะจ๊ะ ใส่เอฟเฟกต์ใส่อะไรนะ ใส่เอโคด้วย อ่า มาดูกัน ว้าว The Star ล้วงใจคนอีโก้ของคุณ เขา แบบ ชื่นชมคุณ คุณคือ คนในดวงใจ เขาค้นหาคุณจากโซเชียล คุณคือ The Star ของเขา คุณคือดวงดาวที่ส่องแสงสว่างให้กับเขาเพียงดวงเดียว ในทุกๆเหตุการณ์ Three of Wands เขาพยายามจะเอื้อมคว้าดวงดาว คุณคือดวงดาวของเขา คุณคือความรักความสุขของเขา แต่เขาก็ไม่กล้าบอกความรู้สึก เพราะว่ามันเป็นการแอบรักแอบชอบ ตอนนี้เขารักคุณมากๆ เขารักคุณค่ะ เขาอยากบอกความรู้สึกอยู่นะคะ แต่มันอาจจะ ต้องดูไปก่อน คนคนนี้เป็นคนที่แบบ ต้องรอบคอบ ต้องดูไปก่อน ดูดีๆ คล้ายๆกับว่าศึกษาดูใจไปก่อน ไม่ไม่ไม่ เป็นคนอีโก้ที่เรื่องของความที่ยังไม่กล้าบอกความรู้สึก ยังไม่กล้าพัฒนาความสัมพันธ์ แต่คุณคือคนที่เขาหลงรักจริงๆค่ะ เขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์มากๆ แต่เขาก็เครียดหลายอย่าง ตอนนี้ในใจของเขามีแต่เพียงคุณคนเดียว แต่ว่าเขา ก็อย่างว่าเนาะล้วงใจคนอีโก้เขาไม่กล้าบอกความรู้สึกเท่าไหร่ เขาไม่กล้าพัฒนาความสัมพันธ์แบบอย่างรวดเร็ว ค่อยๆเป็นค่อยๆไป อย่างช้าๆ ค่อยๆศึกษาดูใจกันไป ไม่รีบ แต่ว่าก็มีความรู้สึกที่หนักหน่วงอยู่ว่าเครียดมาก คิดมาก คิดถึงมากๆ รักมากๆ แล้วก็ต้องเก็บกดมากๆ มีความอดทนสูงมากๆ ทำไมเขาต้องทำแบบนั้น มาดูกัน อุ๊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  Judgment เพราะว่ามีคนคอยจับตามองเขาอยู่ค่ะ เขาหรือคุณเป็นคนที่มีไฟฉายส่อง เป็นคนที่มีคนจับตามอง มีคนหมู่มาก เป็นคนในสังคม ที่มีคนจับตามอง และมีภาระหน้าที่อยู่เหนือหัวใจ ที่สิ่งที่เขา action ก็คือเรื่องงานเป็นหลัก เขาจึงไม่ได้โฟกัสที่เรื่องของความรัก สิ่งที่คุณเห็นจากเขา เขามีความสุขกับการทำงาน แต่คุณก็ไม่แน่ใจว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ คุณก็เลยเงียบเหมือนกัน ไม่ได้แสดงความรู้สึกอะไร แต่คุณก็รักเขา ส่วนในใจของเขา ตอนนี้ที่เขายังไม่พัฒนาความสัมพันธ์หรือยังไม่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 รีบสักเท่าไหร่ ก็คือเขายังไม่พร้อมเรื่องของการมั่นคงทางชีวิต แต่ในใจของเขา เขารักคุณค่ะ เขารักคุณมากๆค่ะ เพียงแต่ว่าติดตรงอีโก้ยังไม่กล้าพัฒนาความสัมพันธ์เนาะ ต้องรอดูไปก่อน รอดูไปจน <laughs> รอดูไปจน จนอะไรก็ไม่รู้นะ แต่สิ่งหนึ่งที่ล้วงความลับอยู่ในใจของเขา เขารักคุณค่ะ คุณทั้งคู่รักกันค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใดๆนะคะ คุณเอาไปปรับใช้กับสถานการณ์ของคุณนะคะ เขารักคุณแน่นอน แต่สิ่งที่เขาโฟกัสคือเรื่องของการงานการเงิน แล้วก็ความมั่นคงทางชีวิตของเขา หวงพื้นที่โสด ยังไม่อยากมีคนรัก ยังไม่อยากมีคู่ครอง หรือในสถานการณ์ที่แบบว่าต่างฝ่ายต่างมี commitment ซีเรียสจริงจังอยู่แล้ว หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีนะคะ เขาก็ยัง action อะไรไม่ได้ แต่สิ่งหนึ่งสิ่งเดียวที่อยู่ในใจเขาสำหรับคุณเขารักคุณค่ะ รักมาก รักมาก แล้วมีดวง อ่า สองถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ของเนื้อคู่ เป็นไพ่เนื้อคู่ เป็นไพ่ True Love เป็นไพ่รักแท้ เป็นไพ่ ที่เป็นความรัก รักบริสุทธิ์ รัก อะไรต่างๆที่มันเป็นความรัก ความรักก็คือความรัก รักแบบไร้เงื่อนไข อะไรแบบนี้นะคะ ว้าว เขารักคุณ ได้ยินไหม เขารักคุณ ฟินเวอร์วัง ทีนี้มาดูฟังใจเขาอีกเช่นเคยนะคะว่า ตอนนี้เลยเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณนะ แล้วเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณอีกเนาะ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณอีก ด้วยไพ่ฝังใจนะ เขาก็แซงเป็นฝืนยิ้ม แซงทำเป็น ไม่ได้รู้สึกอะไรนะ เขาทำเป็นแบบ ก็ยังมีความสุขได้ ก็ยังยิ้มได้หัวเราะร่าเริง แต่ใจลึกๆแล้วเขาเหงาสุดๆ เขาอยากวัดใจบอกความรู้สึกกับคุณไป แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยปล่อยให้เป็นเรื่องระหว่างทาง เพราะว่า ความสัมพันธ์เนี่ยมันเหมือนกับ มีอุปสรรคขวากหนามอยู่ข้างหน้ามากมาย ความสัมพันธ์นี้ยิ่งสูงยิ่งหนาว เพราะว่า มันเป็นไปได้ยาก เขารู้สึกหวาดกลัว และเขาอยากมีเรื่องมหัศจรรย์แบบไม่ต้องทำอะไรเลยว่าเป็นคู่รักกับคุณเลย ตอนนี้เขาคิดถึงคุณมากๆ คิดถึงสุดๆไปเลย เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ แล้วเขาก็มีความทุกข์ทน น้ำตาแห่งความ รักคิดถึงคุณ ไหลออกมา แต่เขาไม่กล้าบอกคุณเพราะว่าอะไร เจาะใจคนอีโก้ไง อีโก้เนี่ยไม่กล้าบอกความรู้สึกเลย ไม่กล้าพูด ไม่กล้าบอก หรือถ้าเกิดบอกแล้วก็ไม่กล้าพัฒนาความสัมพันธ์ใดๆนะคะ ไม่กล้าเลย ไม่กล้าพัฒนาความสัมพันธ์ใดๆเลย แต่สิ่งหนึ่งที่อยู่ในใจคุณ ในใจของเขา คุณอยู่ในหัวเขาตลอดเวลา ในค่ะ มาดูว่าต่อจากนี้ไปนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเป็นอย่างไร เพราะเนื่องจาก คุณอีโก้ไม่กล้าพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ต่อจากนี้ไปความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรจ๊ะ ว้าว ต่อจากนี้ไปเขาจะ เอ่อ กล้าที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ กล้าที่จะ action อะไรบางอย่าง ให้คุณได้รับรู้นะคะ โอ้ย make the effort เขากำลังจะแบบ คล้ายๆกับว่า อยากจะมาเข้าหาคุณนะ จะมีการแบบมาอ้อยมาอ่อย มา flirt มาหยอกล้อ มาอะไรที่แบบว่าทำให้คุณหัวใจฟู ว้าว release your ex แต่ว่าก็ยังไม่ได้ชัดเจนนะ อืม เพราะว่าเขาก็ยังไม่พร้อมสักเท่าไหร่ แต่ว่าจะมีการเริ่มพัฒนาขึ้นนะคะ Finance and Career นะ ก็เขายังไม่พร้อมเรื่องของความมั่นคงทางชีวิตของเขานะคะ แต่จะมีมาหยอดหยอดหน่อยนึง เอ้ย love yourself first ก็อย่างว่าแหละ ก็ต่างคนต่างอยู่ไปก่อน ก็คือยังไม่ได้ลงเอยกันสักทีเดียว แต่จะมีการ เอ่อ จะมีการกลับมารักๆเลิกๆ off off on on นะคะ มีการแบบอยากจะ move on แต่ว่าก็ move ไม่ได้ แล้วก็กลับมาคุยกัน เดี๋ยวก็เงียบหายไป เดี๋ยวก็อะไรแบบนี้แหละค่ะ ประมาณนี้นะ ความสัมพันธ์ก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่ เพราะว่าต่างคนต่างยังไม่พร้อมการพัฒนาความสัมพันธ์ เขาเองยังไม่พร้อมเลยทีเดียวเชียวเลยนะคะ <coughs> มาดูซิว่าเขาฝากมาบอกอะไรคุณนะ ด้วยไพ่โชคชะตา เพราะคุณกับเขาคือโชคชะตาของกันและกันนะจ๊ะ ดูว่าเขาฝากมาบอกอะไรคุณ เขาฝากมาบอกอะไรคุณจ๊ะ ในวันนี้ <coughs> เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรจ๊ะ มีพลังงานของความสุขของแม่หมอนะคะ ว้าว เรายังรักกันอยู่เลย ก็คือเรารักกันนั่นแหละนะจ๊ะ อยู่คนเดียวจริงหรือเปล่า อุ้ยมีความสงสงสงสัยนะจ๊ะ ความสุขและความสมหวัง เขาอยากมีกับคุณนะ แล้วก็มีความผูกพันมากๆ เราจะช่วยเหลือกันและกันนะ อืม เธอคือความสุขของฉันนะ <laughs> นะจ๊ะ ตัดคุณไม่ได้สักทีเนี่ยที่แม่หมอบอกว่ามีความแบบอยากรักๆเลิกๆ off off on on อยากจะมีความตัดอยากที่จะแบบไม่คุยไม่อะไรก็แต่สุดท้ายก็ตัดไม่ได้ทีก็กลับมานะคะ ประมาณว่าเขาอะทั้งเหงาแล้วก็คิดถึงแล้วก็รอคุณด้วยนะคะ ก็จบไปนะคะใน random นี้แม่หมอหวังว่าคลิปของแม่หมอ จะทำให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ จากนางไหมไพ่ยิปซีซีซี